ตายยังกุยอยู่เลย <laughs> สวัสดีค่ะบัวศรี is happy
เอาแล้วเหรอเดี๋ยว 5 4 3 2
สวัสดีค่ะ รายการบัวศรี is happy ค่ะ วันนี้อยู่กับคุณโก้-วศินค่ะ สวัสดีค่ะ
เราต้องเปิดรายการแบบนี้ไม่ใช่เราเปิดรายการมาตายังตุยอยู่เลยฮะ
ฮะ เป็นไง เอามันเป็นแบบเมนูง่ายๆที่ถ้าคนอยู่บ้านนักศึกษาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้คือคิมบับพับ
김밥
ใช่
진짜
เออ
마늘
นั่นแหละ
소시기
ฮะ
อะไรปะเนี่ย
อะไรวะ ดีเหรอดีเหรอ
ดีดมันดีด มันดีดมากเลยว่ะตัวเนี้ย เหลือเวลาอีกแค่3 นาทีคุณคิดว่าคุณจะทำทันไหมครับ อย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ทันรอบนี้เนี่ยคุณมีสิทธิ์กลับบ้านเลยนะครับ